AIM-120C หรือที่รู้จักกันในชื่อ AMRAAM Advanced Medium Range Air-to-Air Missile เป็นหนึ่งในขีปนาวุธอากาศสู่อากาศที่ทันสมัยและทรงพลังที่สุดที่ถูกพัฒนาขึ้นในโลกยุคใหม่ ขีปนาวุธรุ่นนี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อให้เครื่องบินรบสามารถทำการสู้รบในระยะกลางได้ โดยไม่จำเป็นต้องเข้าใกล้เป้าหมายมากเกินไป ซึ่งช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับนักบินและเพิ่มโอกาสในการทำลายศัตรูได้อย่างแม่นยำ AIM-120C ถูกพัฒนาโดยบริษัท Raytheon ของสหรัฐอเมริกา เพื่อใช้แทนขีปนาวุธรุ่นเก่าอย่าง AIM-7 Sparrow โดยมีเทคโนโลยีการนำวิถีที่ทันสมัยกว่า และสามารถทำงานได้อย่างอิสระหลังจากถูกยิงออกจากเครื่องบิน จุดเด่นของ AIM-120C คือระบบ Active Radar Homing ซึ่งเป็นระบบเรดาร์ในตัวที่สามารถติดตามและนำวิถีเป้าหมายได้เอง โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งเรดาร์ของเครื่องบินตลอดเวลาเหมือนขีปนาวุธรุ่นเก่า ในแง่ของโครงสร้างขีปนาวุธ AIM-120C มีความยาวประมาณ 3.7 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 18 เซนติเมตร และมีน้ำหนักรวมประมาณ 150 กิโลกรัม หัวรบมีน้ำหนักประมาณ 22 กิโลกรัม เป็นชนิดระเบิดแรงสูง High Explosive Fragmentation ซึ่งสามารถสร้างแรงระเบิดกระจายอย่างรุนแรงเมื่อเข้าใกล้เป้าหมาย ระบบจุดระเบิดจะทำงานเมื่อขีปนาวุธเข้าถึงระยะที่กำหนด หรือเมื่อชนเป้าหมายโดยตรง ระบบขับเคลื่อนของ AIM-120C ใช้จรวดเชื้อเพลิงแข็งแบบ Single Stage Solid Rocket Motor ซึ่งช่วยให้ขีปนาวุธสามารถเร่งความเร็วได้สูงถึง Mach 4 หรือมากกว่า 4 เท่าของความเร็วเสียงทำให้มันสามารถพุ่งเข้าหาเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วและยากต่อการหลบหลีก AIM-120C มีระยะยิงสูงสุดประมาณ 105 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับความสูงและความเร็วของเครื่องบินที่ปล่อยขีปนาวุธออกไป แต่โดยทั่วไปในสถานการณ์การรบจริง ระยะยิงที่มีประสิทธิภาพอยู่ที่ประมาณ 50-70 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเป็นระยะที่เพียงพอสำหรับการทำลายเครื่องบินศัตรูก่อนที่ฝ่ายตรงข้ามจะเข้าถึงระยะยิงตอบโต้ หนึ่งในคุณสมบัติที่โดดเด่นของ AIM-120C คือระบบ Fire and Forget หรือ ยิงแล้วลืม หมายความว่าเมื่อขีปนาวุธถูกยิงออกไปแล้วนักบินไม่จำเป็นต้องควบคุมหรือชี้นำขีปนาวุธอีกต่อไป ขีปนาวุธจะทำงานอัตโนมัติด้วยระบบเรดาร์ของตัวเอง ซึ่งช่วยให้นักบินสามารถหันไปจัดการกับภัยคุกคามอื่นได้ทันที เป็นความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่ทำให้ AIM-120C กลายเป็นขีปนาวุธที่มีความน่าเกรงขามอย่างยิ่ง ขีปนาวุธ AIM-120C สามารถติดตั้งและใช้งานได้กับเครื่องบินขับไล่หลากหลายรุ่น เช่น F-15 Eagle F-16 Fighting Falcon F/A-18 Hornet F-22 Raptor F-35 Lightning II และแม้แต่ในเครื่องบินยุโรปบางรุ่นอย่าง Eurofighter Typhoon และ Gripen ของสวีเดนประเทศไทยเองก็เป็นหนึ่งในประเทศที่มีการใช้ AIM-120C กับเครื่องบินขับไล่ F-16 ของกองทัพอากาศไทยซึ่งถือเป็นการยกระดับขีดความสามารถในการรบทางอากาศให้มีมาตรฐานระดับนาโต ในด้านเทคโนโลยี AIM-120C มีหลายรุ่นย่อยที่ได้รับการปรับปรุง เช่น AIM-120C5 AIM-120C7 และ AIM-120C8 โดยแต่ละรุ่นจะมีการเพิ่มประสิทธิภาพในด้านระยะยิง ระบบเรดาร์การต้านทานการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ ECM Resistant และการนำวิถีที่แม่นยำยิ่งขึ้น AIM-120C7 เป็นรุ่นที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบันและมีประสิทธิภาพสูงสุดในตระกูล C ขีปนาวุธรุ่นนี้ได้รับการพิสูจน์แล้วในสนามรบจริงหลายครั้ง เช่นการรบในตะวันออกกลางและในปฏิบัติการของนาโตขีปนาวุธ AIM-120 ได้รับการยืนยันว่าเป็นอาวุธที่มีอัตราความสำเร็จสูงมากในการทำลายเป้าหมายทางอากาศ และเป็นเครื่องมือสำคัญในการควบคุมอากาศในเขตสงคราม AIM-120C ยังถูกออกแบบให้สามารถติดตั้งได้ทั้งบนเครื่องบินและระบบป้องกันภัยทางอากาศภาคพื้นดิน เช่น NASAMS Norwegian Advanced Surface to Air Missile System ซึ่งใช้ขีปนาวุธรุ่นเดียวกันแต่ยิงจากแท่นยิงบนพื้นดิน ระบบนี้ถูกใช้ในหลายประเทศรวมถึงสหรัฐอเมริกา นอร์เวย์ และยูเครน สิ่งที่ทำให้ AIM-120C เป็นขีปนาวุธที่โดดเด่นกว่าคู่แข่งคือความสมดุลระหว่างความเร็ว ความแม่นยำและระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ซับซ้อน ซึ่งทำให้มันสามารถล็อกเป้าหมายได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนทางเรดาร์หรือสัญญาณไฟฟ้า AIM-120C ยังสามารถเลือกเป้าหมายใหม่ได้อัตโนมัติหากเป้าหมายเดิมถูกทำลายก่อนถึงจุดระเบิด ในมุมของยุทธศาสตร์ AIM-120C เป็นอาวุธที่ช่วยสร้างความเหนือกว่าทางอากาศ อย่างแท้จริงให้กับประเทศที่มีใช้งาน เพราะมันทำให้เครื่องบินรบสามารถต่อสู้และทำลายเครื่องบินศัตรูได้จากระยะไกลโดยไม่ต้องเข้าใกล้ ซึ่งลดความเสี่ยงในการถูกโจมตีตอบกลับจากฝ่ายตรงข้าม นอกจากด้านยุทธวิธีแล้ว AIM-120C ยังเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทางการทหารในศตวรรษที่ 21 ที่ผสมผสานระบบคอมพิวเตอร์การสื่อสารและเรดาร์เข้าด้วยกันอย่างลงตัว ถือเป็นหนึ่งในอาวุธที่เปลี่ยนแนวคิดของสงครามทางอากาศจากการต่อสู้ระยะใกล้ ไปสู่การรบแบบระยะไกลอัตโนมัติ ในอนาคตขีปนาวุธ AIM-120C จะถูกแทนที่ด้วยรุ่นใหม่ที่ชื่อว่า AIM-260 JATM Joint Advanced Tactical Missile ซึ่งกำลังอยู่ในระหว่างการพัฒนา โดยจะมีระยะยิงไกลกว่าและระบบนำวิถีที่แม่นยำยิ่งขึ้น แต่แม้เทคโนโลยีจะก้าวหน้าไปเพียงใด AIM-120C ก็ยังคงเป็นตำนานของขีปนาวุธที่พิสูจน์ให้เห็นถึงพลังของนวัตกรรม ความแม่นยำ และประสิทธิภาพในการรบ AIM-120C จึงไม่ใช่เพียงแค่อาวุธยุทธวิธีธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของความเหนือชั้นทางเทคโนโลยีของมนุษยชาติในด้านการบินและการป้องกันประเทศ และยังคงเป็นขีป